สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ แต่น่าสนใจในการเพิ่มเสน่ห์ในการใช้งาน iPhone กันครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปแนะนำ Wallpaper Dragon Ball สวยๆ สำหรับ iPhone ที่แจกให้ใช้งานฟรีกันไป ซึ่งล่าสุดมีเพื่อนๆ สอบถามกันเข้ามาถึง Wallpaper Dragon Ball รูปแบบใหม่ๆ ที่ไปเห็นตามเพจต่างๆ สอบถามกันเข้ามาว่าผมพอจะทราบที่ดาวน์โหลดหรือเปล่า วันนี้เราไปอัปเดตกันครับ เพราะ Twitter Account nicocolors เจ้าเก่าที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้า ได้อัปเดตเพิ่มรูป Wallpaper แบบใหม่ๆ อีกเพียบนับร้อยแบบเลยครับ มีตัวละครมากมาย ทั้งแบบใบหน้าปกติ และใบหน้าที่มีสเกลเตอร์ให้เลือกใช้กันได้ฟรีๆ ภาพ Wallpaper สวยๆ ที่เพื่อนๆ เห็นนี้และมีอีกเพียบ แถมยังมีแบบใหม่ๆ เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก Twitter Account nicocolors เลยครับ ผมแปะลิงก์ Twitter ในการดาวน์โหลดในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถเปิดแอป Twitter เข้าไปเลือกดูเลือกหารูปที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วเจอรูปไหนที่ชอบ ให้แตะเปิดรูปแบบเต็มจอ จากนั้นแตะบนรูปค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกคำสั่งบันทึกรูปภาพ รูปจะถูกเซฟไปเก็บไว้ที่แอปรูปภาพ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเข้าไปเลือกใช้เป็น Wallpaper ได้เลยครับ เพื่อนๆ ที่เป็นแฟน Dragon Ball เข้าไปดาวน์โหลดมาใช้กันได้ฟรี และยังสามารถให้ทิปกับทาง Nico Colors เป็นกำลังใจในการสร้างภาพ Wallpaper สวยๆ มาให้เราใช้งาน ผ่านทางแอป Twitter ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ